เรียกว่าในขณะที่เหล่าบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดโค้ชออนไลน์ต่างบ่นต่างตำหนิต่างต่อว่าต่างๆนานานะครับ เกี่ยวกับผลการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสาม สนามที่สอง ซึ่งไทยยังไม่ชนะประเทศไหนเลย ต้องบอกว่านักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชเขารักกันสามัคคีกันมาก ทุกครั้งที่จบเกมการแข่งขันเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาจะประชุมทีม ยืนล้อมรอบพูดคุยกัน สรุปผลการแข่งขัน ใครทำดี ใครทำไม่ดี ข้อดีข้อเสีย ข้อปรับปรุง วางแผนกันล่วงหน้า สุดท้ายจบด้วยความประทับใจ โอบกอด เราเดินทางมาไกลมากนะ เราต้องสู้ เราต้องรักกัน เราต้องสามัคคีกัน เราต้องช่วยกัน เพราะเราคือทีมเดียวกัน ทุกคนโอบกอดกันด้วยความรักความสุข อย่างไรก็ตามวันนี้ไทยเราจะเจอกับโครเอเชีย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือว่าชนะ แต่กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญนะครับ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬากันเยอะๆ เธอขนาดจัดงานวันเกิดยังจัดในสนาม volleyball เลย เวลาส่วนตัวได้หายไป เพราะมาปฏิบัติการภารกิจเพื่อชาตินะครับ โอเคทุกคน ยังไงก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาเยอะๆนะ นี่เป็นโมเมนต์ที่แอดมินนำมาฝากทุกคนกัน มีอีกก็จะนำมาให้ดูอีกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ